ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Insight แหล่งรวมรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญในวงการยานยนต์ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Honda XADV DCT 2025 Big Scooter สาย Adventure ที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายของสกูตเตอร์และความแข็งแกร่งของ Adventure Bike เข้าด้วยกันอย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล พร้อมเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ครบครันมากกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกของ Honda XADV DCT 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแรงบึกบึนที่เป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้ แต่ได้รับการปรับโฉมให้ทันสมัยและดุดันยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ทรงใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและให้ทัศนวิสัยที่ชัดเจนในทุกสภาพแสง มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเสริมความโดดเด่นและความปลอดภัยเมื่อขับขี่ในเมือง ชิลหน้าขนาดใหญ่สามารถปรับระดับได้ตามต้องการ เพื่อรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล แฟริงด้านข้างถูกออกแบบให้ช่วยลดแรงลมปะทะและเพิ่มความสมดุลของรถ ตัวรถโดยรวมมีความสปอร์ตและทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในส่วนของขุมพลัง Honda XADV DCT 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 745 ซีซี ที่มีการปรับจูนให้ตอบสนองการขับขี่ได้ดีกว่าเดิม เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้แรงบิดสูงที่รอบต่ำ ทำให้สามารถออกตัวได้อย่างมั่นใจและเร่งแซงได้อย่างทันใจ ระบบเกียร์ DCT หรือ Dual Clutch Transmission ถือเป็นจุดขายหลักเพราะสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งโหมดอัตโนมัติที่เหมาะกับการขี่ในเมือง และโหมดแมนนวลที่ผู้ขี่สามารถควบคุมเกียร์ได้ด้วยตนเองผ่านปุ่มที่แฮนด์ทำให้การขับขี่สนุกและปรับตามสไตล์ที่ชอบได้ทันที ระบบกันสะเทือนก็เป็นอีกจุดที่โดดเด่น โช้คหน้าแบบ Upside Down ขนาดใหญ่สามารถปรับตั้งค่าได้เพื่อให้เหมาะกับการขับขี่ในสภาพถนนที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบในเมืองหรือเส้นทางขรุขระในการผจญภัย ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมสวิงอาร์มที่ให้ความมั่นคงและการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ด้านหน้าและดิสเดี่ยวด้านหลังพร้อมระบบ ABS ที่ช่วยควบคุมการเบรกให้ปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ด้านเทคโนโลยี Honda XADV DCT 2025 มาพร้อมหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่สีสันคมชัดที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน รวมถึงรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Honda Smartphone Voice Control ซึ่งทำให้ผู้ขับสามารถสั่งงานฟังก์ชันต่างๆ อย่างการโทรการฟังเพลง หรือการใช้ระบบนำทางได้ง่ายและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมี Riding Modes ที่เลือกได้หลายรูปแบบเช่น Standard Sport Rain และ Gravel ทำให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดที่เหมาะสมกับสภาพถนนและสภาพอากาศ ในแง่ของความสะดวกสบาย Honda ได้เพิ่มฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key ที่ช่วยให้การสตาร์ทเครื่องยนต์ทำได้ง่าย โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบ และยังมีช่อง USB สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนทำให้เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางในเมืองและการออกทริประยะไกล เรื่องความประหยัดน้ำมัน Honda XADV DCT 2025 ยังคงทำได้ดีเยี่ยมด้วยเทคโนโลยีจ่ายน้ำมันแบบ PGM-FI ที่ช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูงและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง การปรับปรุงอัตราสิ้นเปลืองใหม่นี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ว่าจะได้ทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่าในการใช้งาน ด้านความปลอดภัย Honda จัดเต็มด้วยระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งทำให้การขับขี่ในสภาพถนนที่ท้าทายปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปไกลๆ Honda XADV DCT 2025 ไม่เพียงแต่เป็นรถที่ให้สมรรถนะสูง แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย และมีเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ที่โดดเด่นผสมผสานกับความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่ครบถ้วนจึงทำให้รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมของคนที่ชื่นชอบการผจญภัยและการเดินทาง สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง Honda XADV DCT 2025 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนี่คือรถที่ให้ทั้งความสนุก ความคุ้มค่าและฟีเจอร์ที่ครบครันในคันเดียว หากคุณชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Insight เพื่อรับชมข้อมูลรถใหม่ๆทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รวมไปถึงการรีวิวแบบเจาะลึกที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกรุ่นใหม่ในอนาคต ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไป